Good afternoon father mother brother sister สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Today I proud to present วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอ ใครสนใจรถใหญ่ด้วย ประหยัดน้ำมันด้วย อัตราเร่งด้วย ช่วงล่างดีด้วย โอ้ ดูเวอร์เกินไปหรือเปล่า แต่ใครสนใจอยากให้ดูคันนี้เลย Suzuki Ciaz ใช่เลยที่ผมพูดอยู่เนี่ย คนส่วนมากเนี่ยจะรู้จัก Suzuki Swift แล้วก็ชอบ Swift มากกว่า อาจจะด้วยความที่มันดีไซน์โฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ตอะไรประมาณนี้วัยรุ่นก็ชอบเป็นเยอะเนาะแต่ Suzuki Ciaz เนี่ยมันจะออกดูภูมิฐาน ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย น้อยคนนะที่จะรู้จัก Suzuki Ciaz ว่า จริงๆแล้วรถรุ่นนี้มันน่าใช้มากๆ แล้วมันมีข้อดีมากมายเลย แต่ข้อดีที่ว่านั้นคืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังพร้อมไหม ใครสนใจอยู่ไปข้อที่ 1 มันเป็นรถที่กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน
เอากันแบบยาวๆ เดี๋ยวจะหาว่าตัดต่อมาดูกันครับตะกี้ที่ผมขึ้นไปนั่งนะครับ เมื่อผมนั่งแล้วเนี่ย โอ้ยเข่าเหลือบานเหลือเป็นคืบนะครับ เนี่ยจังหวะเหยียบเบรกนะครับ เหยียบคันเร่ง อันนี้สมดุลนะครับ แต่เข่าเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสักคืบกว่าๆเนี่ย นั่งสบายมากนะครับ ด้านหน้าแล้วก็เอาแบบรันยาวนะครับ เราไม่คัดไม่ตัดต่อนะครับ มาดูด้านหลังผมขึ้นแบบสบายมาก ดูเข่านะ เหลืออยู่แบบว่ามือกลางๆอ่ะ เห็นไหมว่ามือกลางๆอ่ะ ทีนี้มาดูช่วงหัวกัน นะครับ เอาแบบรันยาวเลย นี่คือช่วงหัวนะจ๊ะ ช่วงหัวเนี่ยเหลืออยู่4นิ้วแบบนี้นะครับ แทงเข้าไป4นิ้วในขณะที่ เข่าเหลือแบบนี้นะครับแต่ถ้าผมนั่งแบบสบายหน่อยคือเอนตัวหน่อยเอนตัวซะหน่อยเอาเข่าไปด้านหน้าซะหน่อยเข่าก็ยังเหลืออยู่ประมาณ4นิ้วอย่างนี้นะครับแล้วก็นั่งสบายมากขึ้นอ่ะมาดูใหม่ นะครับ หัวเหลือแบบนี้เลย5นิ้วละ5นิ้วแบบกลางๆอย่างนี้ละเห็นไหม ไม่ธรรมดานะบอกเลยความกว้างเขาอ่ะ เห็นปะก็ไม่ติด นะครับโคตรกว้าง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออุโมงค์กลางตัวเนี้ยที่ปกติจะเป็นท่อไอเสียรอดนะครับอุโมงค์กลางเนี่ยมันเรียบเป็นพื้นเดียวกันเนี่ยผมเหยียบเนี้ยเรียบมันไม่ได้โก่งขึ้นมาฉะนั้นเวลาถ้าจะย้ายจากซ้ายไปขวาเห็นปะ มันกว้างกว้างจริงเลยมาฝั่งนี้นี่ขาเหลือบานเห็นไหมแล้วก็พื้นที่ในการนั่งอันนี้ผมถ่ายรันยาวนะเพื่อให้คุณเห็นนะครับนั่งสบายนี่ผมนั่งแค่นี้เองอ่ะผมนั่งแค่นี้เองนะครับก็เหลือตรงนี้นั่งได้เต็มเต็มตูดเลยอีกหนึ่งคนนะครับตรงนี้ก็นั่งได้อีกแล้วก็กว้างขนาดที่ว่าวางพักแขนกลางได้มีที่วางแก้วน้ำด้วยซึ่งรถอีโคคาร์ส่วนมากไม่ค่อยมีหรอกเพราะส่วนมากเขาจะแคบเข้าใจใช่ไหมส่วนมากเขาจะแคบแต่อันนี้มัน กว้างกว้างมาก แล้วก็ คนที่นั่งหน้าเห็นไหมครับมีที่พักแขนกลางด้วยซึ่งอีโคคาร์ส่วนมากไม่ค่อยมีให้มาฉะนั้นเรื่องความกว้างเนี่ยโอ้ยใหญ่โตมโหฬารมหาศาล
ที่สองความสะดวกสบายให้มาดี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 
พื้นฐานเลยนะที่วางขวดน้ำตรงเนี้ยเห็นไหมมีร่องวาล์วให้วางง่ายขนาดใหญ่เนี่ยเวลาวางเห็นปะเอาขึ้นลงเนี่ยมันมีวาล์วให้ตรงกลางวางได้อีก2จุดเห็นไหมครับแล้วก็ตรงริมก็วางได้อีกเนี่ยมันมีวาล์วขึ้นลงนี้ให้สะดวกสบายนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาพื้นฐานเนาะแต่อยากให้ไปสังเกตว่ารถรุ่นอื่นมันสะดวกสบายแบบนี้หรือเปล่าอันนี้มันให้มาสะดวกจริงช่องเก็บของเนี่ยลงไปแบบลึกๆเลย ลึกๆเลยนะครับแล้วก็ power outlet อยู่ตรงนี้ถ้าคุณเสียบชาร์จอะไรก็ตามคุณก็ตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันรกรุงรังเนาะอยากให้เรียบร้อยเอ้าปิดฝาได้นี่คือความสะดวกสบายขั้นพื้นฐานถูกป่ะแล้วที่พักแขนที่ส่วนมากอีโคคาร์ไม่ค่อยมีเพราะอีโคคาร์ส่วนมากมันเล็กแต่คันนี้มันใหญ่มันกว้างมันก็เลยใส่ที่พักแขนมาให้อะวางของได้อีกหนึ่งจุดเห็นไหมครับนี่คือความสะดวกสบายที่ให้มาแล้วก็ส่วนมากนะอีโคคาร์ไม่ค่อยให้เข็มขัดนิรภัยที่ปรับระดับได้แต่อันนี้ให้มาด้วยนะครับปรับระดับขึ้นลงได้ถ้าคุณตัวสูงก็ปรับสูงถ้าคุณตัวเตี้ยก็ปรับเตี้ยเวลาคาดมันจะได้ไม่ไปคาดหน้าคาดตานะครับที่ จับที่ราวหลังคาภายในรถ หรือถ้าด้านหลังบางทีก็แขวนไม้แขวนเสื้อเนาะเวลาเดินทางไกลเนี่ยมือจับมีให้1 2นะครับมีให้ด้านนี้3ด้วยมีหนำซ้ำนะครับในฝั่งด้านหลังตรงนี้มีขอสำหรับแขวนเสื้อผ้าให้ด้วยมันจะได้ไม่บังตาแขวนไปเป็นระนาบเดียวกับประตูไปเลยแบบนี้นะครับก็ไม่บังเวลาเรามองกระจกหลังเนาะเพราะถ้าเราแขวนอันนี้มันอาจจะแบบบานออกมาบังช่วงหนึ่งนะครับแต่แขวนตรงขอนี้ได้สะดวกสบายมากๆเลยแล้วก็อย่างที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นเรื่องของตัวพักแขนด้านหลัง พอดึงลงมาแล้วนะพักแขนด้านหลังสามารถที่จะวางแก้วน้ำได้อีก2จุดนะครับแล้วมีหนำซ้ำที่ข้างประตู เห็นไหมยังมีที่วางของให้อีกนะครับ2จุดแบบนี้แล้วก็ด้านบนก็มือเหนี่ยวดึงประตูนะครับก็ยังวางเก็บของเก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆได้นะครับอันนี้มีให้ทั้ง4บานเลยพูดง่ายๆว่าคุณนั่งตำแหน่งไหนก็ได้ในรถมันสะดวกสบายทั้งสิ้นนะครับและในส่วนของเซ็นทรัลล็อกอยู่ตรงนี้ใช้งานง่ายนะครับล็อกแบบนี้นะครับปลดล็อก นี่ก็ปลดล็อกนี้แล้วที่ชอบมากๆอย่างหนึ่งคือตรงนี้เวลาที่คุณจะปรับกระจกนะครับคุณบิดขวาบิดซ้ายอย่างนี้ได้เลยนะครับเวลากลางค่ำกลางคืนไม่ต้องไปกดอันไหนเลือกกระจกซ้ายหรือขวาอันไหนเป็นตัวปรับไม่ต้อง มือเราเนี่ยถนัดในการเขี่ยอยู่แล้ว <laughs> สอนะเหมือนบี้หัวอะไรสักอย่างเนาะอ่ะบิดไปขวาเงี้ยแล้วคุณเขี่ยเลยลงขึ้นซ้ายขวาเห็นไหมอันนี้คือเลือกขวาเนาะถ้าเลือกบานซ้ายก็บิดไปตึกตึกอย่างนี้นะครับแล้วก็เขี่ยเหมือนเดิมมนุษย์เกิดมาเนี่ยใช้นิ้วเก่งอยู่แล้วนะครับเขี่ยขึ้นเขี่ยลงเขี่ยซ้ายเขี่ยขวานะครับได้ระดับที่ต้องการเสร็จก็ปรับมา center ตรงกลางตึ้งอันเนี้ยชอบตอนกลางคืนไม่ต้องมาละสายตามาดูนะครับง่ายมากๆเลยมีหนำซ้ำตรงนี้ยังมีที่ในการวางพวกบัตรเข้าหมู่บ้านเอกสารที่ต้องใช้บ่อยๆนะครับเศษตังค์ที่คุณจะจ่ายค่าทางด่วนหรือคุณจะใช้อะไรเนี่ยวางตรงนี้ได้แบบไวๆหยิบไวๆนะครับไฟเพดานนะครับมีให้ทั้งตอนหน้ามีไฟ2แผ่นที่แยกซ้ายขวานะครับไม่รบกวนกันแยกกันได้อิสระแล้วที่สำคัญมีให้ตรงกลางตรงนี้มาด้วยเพราะอีโคคาร์ส่วนมากถ้าให้ตรงกลางนะครับไม่ค่อยให้ข้างหน้าหรือให้ข้างหน้าไม่ค่อยให้ตรงกลางอันนี้ให้มาทั้งสองส่วนเลยถือว่าให้มาดีไม่ขี้เหนียวนะครับแล้วก็การเปิดฝาท้ายเนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยเห็นไหมอุยอะตรงนี้นี่เปิดฝาท้ายนะ มันดูไฮโซอ่ะเพราะปกติอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้เคยไหมเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยจะเปิดฝาถังน้ำมันดันไปดึงเปิดฝาท้ายอะไรเงี้ยเคยไหมเคยไหมแต่อันนี้แยกส่วนถังน้ำมันเนี่ยก็งัดตรงนี้นะครับฝาท้ายก็อยู่ตรงนี้ก็จิ้มไปเลยจะเปิดฝาท้ายก็จิ้มไปเลยแค่นั้นเองนะครับอันเนี้ยถือว่าให้ความสะดวกสบายในการใช้งานมาค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นที่เก็บของต่างๆไฟต่างๆเข็มขัดนิรภัยการปรับกระจกอะไรพวกเนี้ยคือให้มาแบบ จัดเต็มอ่ะ มันสะดวกสบายโดยที่ไม่จำเป็นต้องหรูหรานะแต่ก็สะดวกสบาย จอเรือนไมล์เป็นอะไรที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันใช้งานง่ายมันดูง่ายนะครับซ้ายสุดเป็นบอกอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ขวาสุดก็เป็นการบอกน้ำมันนะครับว่าน้ำมันในถังมีเท่าไหร่ตรงด้านนี้ใหญ่ๆก็จะเป็นรอบของเครื่องยนต์ส่วนตรงนี้เป็นความเร็วที่เราขับขี่อยู่นะครับตรงกลางเห็นไหมบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับว่าเราเข้าเกียร์ N อยู่นะครับ ตรงกลางมีบอกตำแหน่งเกียร์ไม่พอด้านบนตรงนี้จะเป็น trip A trip B นะครับที่เราจะจับระยะทางด้านบนสุดบอกอุณหภูมิภายนอกว่าวันนี้กี่องศานะครับส่วนตรงนี้บรรทัดต่อมาเป็นระยะทางรวมบรรทัดล่างสุดเป็นนาฬิกานะครับว่าตอนนี้กี่โมงแล้วคือพูดง่ายๆว่าหน้าจอตัวเนี้ยมันบอกแทบจะทุกอย่างเลยนะครับแล้วที่ผมชอบจริงๆก็คือเรื่องของเข็มความร้อนเข็มความร้อนตัวเนี้ยปกติรถใหม่ๆไม่รู้เป็นอะไรชอบตัด option ออกไปนะครับไม่มีให้ดูว่าเข็มความร้อนอยู่ระดับไหนและอยู่ๆเวลาเครื่อง heat มันโชว์ไฟประหลอดแดงๆขึ้นมาเลยว่าเครื่อง heat แล้วจ้าต้องจอดแล้วจ้าอย่างเงี้ยคือเราไม่ทันระวังไงแต่ถ้ามันมีระดับบอก C คือ cold H คือ hot นะครับโดยทั่วไปนะครับรถที่มันวิ่งใช้งานแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณกลางๆถ้ามันเกินกลางขึ้นไปอันเนี้ยเราควรต้องสังเกตได้แล้วว่ามันขึ้นไปใกล้ hot แล้วหรือยังเราสามารถที่จะจอดรถเพื่อเช็คได้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ถึงไม่ดีอุณหภูมิถึงสูงเกินกึ่งกลางขึ้นไปแบบเนี้ยเราจะดูแลรถได้ง่ายมากกว่าซึ่งอันนี้มีมาให้ครบเลยแล้วก็ดูง่ายมากๆนะครับอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบจริงๆนะ ข้อที่3ครับการที่คุณจะใช้มันเป็นรถครอบครัวเนี่ยมันดีมากๆนอกจากคุณจะนั่งภายในรถได้กว้างใหญ่แล้วเนี่ยเวลาคุณจะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด คุณไม่ต้องกลัวเลยอะว่าที่เก็บสัมภาระด้านท้ายอะมันจะ บรรจุพวกกระเป๋าเดินทางหรือ สัมภาระอะไรของคุณที่คุณจะไปเที่ยวกันได้หมดหรือเปล่า ผมรับรองเลยว่าจุได้หมดแน่นอนนะครับ ถ้าไม่เชื่อดูนี่ไหม มาม นี่จ้าคนเนี่ยคนอย่างผมเนี่ยลงได้ทั้งตัว คิดเอาละกันนะครับว่ามันกว้างแค่ไหน เนี่ยมันใหญ่มากอะ เนาะ ซึ่งภายนอกต้องบอกว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ City MY14 เนาะไฟท้ายเนี่ยดีไซน์โฉบเฉี่ยวดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีไฟทับทิมที่กันชนท้ายด้วยเผื่อเวลาจอดรถยามค่ำคืนแล้วที่มันมืดๆเนาะรถข้างหลังวิ่งมาเนี่ยเขาก็จะเห็นสะท้อนไฟทับทิมที่กันชนท้ายนะครับล้อปกติรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นล้อสีบรอนซ์เงินนะครับแต่อันเนี้ยผมไปพ่นสีตัวล้อใหม่นะครับเป็นฝาครอบล้อกระทะนะก็จะเป็นสีดำก็ดูสปอร์ตขึ้นอีกล้อสีขาวล้อสีดำนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบใหญ่ๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเป็นอีโคคาร์ที่ให้ไฟหน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยซึ่งมันดูฮารุฮารามากๆนะครับต้องบอกว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาออปชันที่ให้มาเนี่ยถือว่าดีๆไม่ขี้เหนียวเลยเนาะไม่ขี้เหนียวเลยพูดเลยและเส้นสายของตัวรถดูข้างรถสิประตูนะครับดูบึกบึนนะครับทรงรถเนี่ยก็คือใหญ่แล้วก็ภูมิฐานและข้อสุดท้ายนะครับที่ผมจะบอกกับคุณก็คือการที่เขาเป็นอีโคคาร์แน่นอนเรื่องประหยัดน้ำมันเขาประหยัดน้ำมันมากมากนะครับแล้วเป็นอีโคคาร์4สูบด้วย4สูบหมายถึงว่าการเดินของเครื่องยนต์จะค่อนข้างเรียบนิ่งเงียบแล้วเกียร์ CVT เปลี่ยน smooth smooth เลยฉะนั้นเวลาคุณขับจะได้ feel เรื่องของความนุ่มนวลด้วยเครื่องเดินเรียบด้วยนะครับแล้วคำว่าอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันเนี่ยรุ่นนี้ผมการันตีนะครับถ้าคุณขับทางไกลความเร็วประมาณ100ถึง120ไม่เกินนี้นะครับถ้าคุณขับทางไกลนะครับทำได้ถึง20กิโลเมตรต่อลิตรเพราะผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วที่เดินทางไปส่งรถแพร่นะครับรุ่นนี้ทำได้จริงๆ20กิโลเมตรต่อลิตรมันโคตรประหยัดด้วยแล้วขับนิ่มด้วยแล้วอัตราเร่งดีด้วย คำว่าอัตราเร่งดีที่ผมบอกว่าอัตราเร่งดีเพราะว่าอีโคคาร์ทั่วไปส่วนมากหลายๆยี่ห้อนะครับก็คือเครื่องแค่ 1,200 ซีซีแต่รุ่นนี้ 1,250 ซีซีคุณได้เพิ่มมาอีก 50 ซีซีรับรองว่าไม่อืดถ้าคุณเทียบกับรถอีโคคาร์รุ่นอื่นๆในตลาดที่เป็นเครื่อง 1,200 นะครับไม่อืดพูดเลยว่าอัตราเร่งดีที่สำคัญสุดท้ายที่จะบอกนะครับก็คือเรื่องช่วงล่างดีมากขับขี่ดีมาก เพราะว่า Ciaz เป็นรถที่ผมเอาไปส่งรถที่ทั้งประจวบกรุงเทพแพร่ก็คือขับไปรับคนกลับนะครับเป็นรถที่ผมแนะนำเลยว่าถ้าคุณเอาไปใช้งานแล้วคุณจะไม่ผิดหวังเลยมันเป็นรถที่ขับขี่ดีประหยัดน้ำมันด้วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยประหยัดแบบประหยัดประหยัดจริงๆอ่ะนะแล้วก็บรรทุกของได้เยอะจุของได้เยอะนะครับโอเคแล้วถ้าสนใจต้องดูอะไรกันบ้างเหรอโอเคเปิดใจไหมเปิดใจเดี๋ยว ไปกันต่อไปแรกเลยมาดูเรื่องของกรรมสิทธิ์การโอนนะครับโอเคนะครับรถคันนี้นะครับ ผลิตปี 2018 นะครับ แล้วก็จดทะเบียนปี 2018 ผลิต 18 นะครับ จดทะเบียน 2018 ก็คือตรงปีนะครับ Ciaz GL นะครับ สีขาว สีขาวไหมขาวอยู่แล้วนะครับ และทะเบียนอะไรขอจ8343 สุราษฎร์ขอจ8343 สุราษฎร์ถูกต้องนะครับ แล้วก็กรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นลำดับที่ 2 ชื่อบริษัทยูสมายคาจำกัด บริษัทยูสมายคาจำกัดคือใคร ก็คือคนที่คุณกำลังดูรีวิวอยู่เนี่ยแหละนะครับ ก็คือร้านของเราเองชื่อยูสมายคาจำกัด เป็นรถที่เราซื้อมานะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นชื่อบริษัทเราเป็นลำดับที่ 2 นะครับ โอเค ฉะนั้นรถคันนี้เราซื้อจากลูกค้ามาแล้วก็เป็นชื่อของบริษัทอยู่ณปัจจุบัน ถามว่าโอนได้ไหมนี่นะครับ เพิ่งโอนเป็นชื่อบริษัทเมื่อ 26 พฤษภาคม 65 ปีนี้เองนะครับ ฉะนั้นโอนได้อยู่แล้วครับ การันตีการโอน คุณซื้อรถจากบริษัท โอนจากบริษัทโดยตรง ยังไงก็โอนได้ เพราะเพิ่งโอนมาเป็นชื่อบริษัท โอเคปะทีนี้ต้องตรวจเช็คอะไรกันบ้างนะครับ เลขตัวรถ เขาบอกว่าอยู่หน้าขวา หน้าขวาตรงนี้เลย ก็มาดูนะครับ ตึ๊ดๆๆๆลงท้ายด้วยอะไรนะ 00131465 00131465 โอเคป่ะ เคลียร์นะ เคลียร์นะครับ เลขเครื่องยนต์ K12BS225439 อ่ะ ก็มาตรวจเลขเครื่องยนต์นะครับ เลขเครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามัน เหมือนย้อนๆสะท้อนแสง แต่เอาเป็นว่าเราตรวจสอบเลขเครื่องยนต์ให้แล้วนะครับ ตรงเป๊ะแน่นอน 1,000,000%เพราะเพิ่งโอนมาเป็นชื่อบริษัทเมื่อเดือนพฤษภานี้เองนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็พยายามดูให้มั่นใจนะครับ อ่ะ เนี่ยผมพยายามส่องให้ดูนะครับ อันนี้เคลียร์ รับรองโอนได้ 1,000,000%หลังจากนั้นเราก็จะมาตรวจเรื่องของโครงสร้างชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อหรือเปล่า แล้วก็สภาพเครื่องยนต์กลไกเป็นยังไงไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ เพราะว่าถ้าขยับหมายถึงถอดเพื่อเคาะเก็บสีหรือถอดเพื่อเปลี่ยนนะครับ นั่นคืออาจจะมีการชน ฉะนั้นตัวบนไม่ขยับตัวล่างไม่ขยับนะครับ สติกเกอร์มอกที่เบ้าโช้คยังอยู่ จุดอาร์คเบ้าโช้คเห็นไหมเรียงสวยงามนะครับ รอยทับซ้อนของแผ่นเหล็กเป็นไปตามปกตินะครับ ปั๊มชิ้นส่วนจากโรงงานทุกอย่างยังอยู่ เหล็กไม่มีคดไม่มีดุ้งไม่มีงอนะครับ ซับข้างแขนซ้ายปกตินะครับ แชสซีด้านหน้าซ้ายนะครับ ด้านหน้าซ้ายเนี่ยก็คือปกตินะครับ แชสซีเนี่ยคือไม่มีเคาะไม่มีดุ้งแต่อย่างใดนะครับ มาดูที่ตรงนี้เห็นไหมคุณจะเห็นจุดอาร์คเห็นไหมครับ นี่คือแขนหลังเบ้าไฟหน้านะครับ ที่มันมายึดคานหน้าหม้อน้ำนะครับ เห็นไหมจุดอาร์คยังคงเดิม ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยดุ้งนะครับ แล้วก็คานหม้อน้ำตัวนี้ไม่เคยมีการถอดไม่มีการขยับสังเกตไหมจุดอาร์คต่างๆ ยังตรงคมชัดทุกอย่างสติกเกอร์คำเตือนนะครับ ว่ามันร้อนนะจ๊ะอย่าเอามือไปแหย่พัดลมนะจ๊ะอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่จุดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ไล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 ่มาดูฝั่งหน้าขวาน็อตไม่เคยมีการถอดขยับนะครับซับตัวนี้เห็นไหมมันก็จะมีจุดอาร์คเหมือนกันคุณสังเกตนะจุดอาร์คตามที่นิ้วผมจิ้มเนี่ยเห็นไหมจุดอาร์คยังอยู่นะครับรอยทับซ้อนแผ่นเหล็กนะครับก็เป็นไปตามปกติไม่มีดุ้งไม่มีคดนะครับแชสซีฝั่งหน้าขวาเห็นไหมมีตรงคมชัดจุดอาร์คยังอยู่นะครับ color mark นะครับของยางแท่นเครื่องที่ยึดติดกับตัวถังเห็นไหมตัวนี้คือแท่นเครื่องนะครับเวลาเครื่องมันมาวางลงตรงแชสซีไม่ได้เดี๋ยวมันสั่นต้องมียางแท่นเครื่องรับอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ย ยางแท่นเครื่องยึดต่อเห็นไหม color mark ต่างๆนานาเนี่ยปั๊ม ABS color mark ทุกอย่างยังอยู่นะครับเพราะว่าถ้ารถชนมาไอ้พวกเนี้ย ที่มันยึดเนี่ยมันจะหักคดงอมันจะต้องถอดประกอบใหม่พวกน็อตพวกนี้จะมีการขยับนะครับน็อตพวกนี้จะมีการขยับอันนี้ไม่มีเลยนะครับมาชิ้นส่วนของแขนอีกฝั่งนะครับเห็นไหม เหล็กก็ตรงคมชัดไม่มีเคาะไม่มีดุ้งนะครับแล้วก็ตัวปั๊มหัวโช้คตัวนี้เห็นไหม number ยังอยู่นะครับจุด arc ต่างๆยังอยู่ครบนะครับและจุด spot โรงงานเนี่ยตัวนี้ที่รับตัวค้ำฝากระโปรงก็ยังอยู่นะครับน็อตเห็นไหมไม่มีการขยับนะครับทั้งตัวบนทั้งตัวล่างไม่มีการขยับเลขตัวถังไม่มีการตัดแปะไม่มีการตัดต่อไม่มีการตกแต่งเพราะว่าบางทีถ้ามันชนตึ้งเข้ามาใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะคดมันอาจจะต้องเคาะมันต้องแต่งมันจะมีการเลือนหายนะครับฉะนั้นตัวเนี้ยแชสซีซอกในพวกเนี้ยดูได้หมดเลยนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยดูแล้วรถโคตรจะสมบูรณ์นะครับฝากระโปรงเห็นไหมสันฝากระโปรงนะครับซีลตะเข็บเส้นนูนเนี่ยตรงคมชัดนะครับฝากระโปรงเนี่ยไม่มีดุ้งไม่มีรอยเคาะแต่งไม่มีรอยดึงนะครับไม่มีรอยโป๊ปกปิดนะครับจุดอาร์คต่างๆพวกนี้ยังคมชัดเห็นไหม ลักษณะของแผ่นเหล็กเนี่ยมันจะมีรูปทรงที่สมมาตรนะครับมันจะไม่บิดไม่เบี้ยวเลยนะครับแบบเนี้ยก็คือห้องเครื่องด้านหน้าเนี่ยคือเป๊ะปังมากๆดูความสมบูรณ์ในห้องเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งก่อนไปดูจุดอื่นนะครับ color mark โรงงานนะครับพวกยางแท่นเครื่องที่ยึดตัวเครื่องอยู่เห็นไหมทุกอย่างครบปั๊มโมดูล ABS อันนี้มีระบบ ป้องกันล้อล็อกเวลาเบรกแรงๆด้วยนะครับก็จะมีเบรก ABS ตัวนี้เป็นโมดูล ABS นะครับอันเนี้ย color mark ยังอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสายไฟต่างๆเห็นไหมก็จะมี color mark หมดเลยนะครับก็ไม่มีการถอดขยับ เครื่องนะครับไม่มีน้ำมันรั่วเยิ้มหยดย้อยต้องพูดอย่างนี้ไม่มีเยิ้มหยดย้อยนะครับ color mark เครื่องเห็นไหมตัวในเห็นไหมน็อตไม่มีการขยับนะครับ ลูกเกียร์เห็นไหมซีลทุกอย่างปกติเดิมโรงงานไม่มีการถอดไม่มีการรื้อนะครับ color mark ที่ลูกเกียร์เห็นไหม เสียแต้มสีส้มๆแต้มสีเหลืองๆต่างๆนานาพวกนี้ยังอยู่ปกติไม่เคยมีการยกไม่มีการ overhaul นะครับรถคันนี้ยังปีใหม่อยู่นะครับก็ไม่มีแน่นอนฐานแบตเห็นไหมถ้ามีชนมาตรงนี้อาจจะบิดอาจจะต้องถอดมาเคาะชิ้นส่วนตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยประกอบเข้าไปใหม่เงี้ยอันนี้ไม่มีเลยนะครับท่อยางต่างๆ color mark ทุกอย่างการประกอบจากโรงงานเนี่ยเขาจะเช็คนะจะเช็คว่าเฮ้ยเวลาประกอบแล้วรัดแน่นแล้วหรือยังเรียบร้อยดีไหมเนี่ยชุดสายไฟทุกอย่างมี color mark หมดนะครับแม้กระทั่ง ข้างล่างเห็นไหมคอมแอร์ยังมี color mark เลยเห็นไหมสีเหลืองๆนะครับทุกอย่างมีหมดเลยการเช็ค แบบนี้นะครับจะทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อมันสมบูรณ์มากๆเลยนี่หว่าอะไรแบบนี้นะครับก็โอเคเป็นรถที่ clean นะครับ clean แบบสะอาดปิ๊งๆเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นอ่ะมาดูตรงนี้ดูเป็นแบบไวๆแล้วกันจุด arc จุด arc อยู่ครบไหมสะท้อนแสงอ่ะหลบมุมให้เห็นง่ายๆนิดนึงดูไงวะนี่อย่างนี้จะดูชัดนะครับแสงแดดมันลงและสีขาวมันสะท้อนนะครับ แบบนี้นะครับ ยังอยู่นะครับแล้วก็ซีลบานประตูทุกอย่างตรงคมชัดนะครับรูระบายน้ำไม่เป็นสนิมนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ต่อนะครับ จุด arc ยังอยู่ไหม จุดอาร์คต้องดูมุมนี้มันจะดูยากนิดนึงสีขาวเห็นไหมพอคุณไล่มาเม็ดมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้น ก็จะเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้ต้องดูแนวนี้ว่ะถึงจะเห็นโอเค ประมาณนี้เห็นไหมเม็ดมันจะไล่ขึ้นมามันสะท้อนแสงเพราะมันเป็นขาวมุกด้วยนะครับ ซีลบานประตูเห็นไหมตรงคมชัดทุกอย่างเป๊ะนะครับโอเค เนี่ย color mark น็อตประตูยังอยู่เห็นไหม ไม่มีอะไรแล้วก็มาดูฝากระโปรงท้ายนะครับ น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับซีลเดิมตรงคมชัดไม่มีหายนะครับตรงคมชัดตลอดแนวถ้าซีลหายแสดงว่าช่วงนั้นอาจจะมีการซ่อมมานะครับถ้าหายทั้งบานเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมานะครับแล้วก็นี่จุดอาร์คเห็นไหมจุดอาร์คเดี๋ยวก็จะมีจุดอาร์คตลอดแนวแบบนี้นะครับจุดจุดจุด เห็นไหมคือบางทีสีขาวนี่แม่งดูยากนะบอกเลย เดี๋ยวเห็นแล้วนะครับจุดอาร์คเห็นไหมแล้วก็เหรียญบาทหลังอยู่นะครับมาดูจุดอาร์คฝั่งนี้บ้าง เห็นไหม ดูยากนะเวลาแสงสะท้อน <laughs> รอยทับซ้อนแผ่นเหล็กโอเคนะแล้วก็ตรงนี้เหรียญบาทก็ยังอยู่นะครับมาดูพื้นยางอะไหล่พื้นยางอะไหล่เนี่ยอย่างนี้คือสมบูรณ์นะครับไม่มีเคาะไม่มีแต่งนะครับอุปกรณ์เครื่องมือครบนะตัวเติมลมยางนะครับแล้วก็ตัวปะยางครบซีลตะเข็บลายไม้กวาดเป็นไงเดิมนะครับเนี่ยพวกจุดอาร์คพวกนี้ก็คือเดิมหมดเนี่ยจุดอาร์คคือสีขาวมันดูยากมากเลยนะครับแต่ว่าพยายามดูแล้วกันเนี่ยจุดอาร์คแบบเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยแหละเขาเรียกว่าจุดอาร์คเนาะไอตัวนี้เป็นแผ่น damp เสียงนะครับในฝั่งที่มีท่อไอเสียเพื่อไม่ให้เสียงมันก้องเข้ารถไม่ต้องกังวลใจไปนะครับอ่ะมาดูอีก2บานครับตอนนี้เป็นไงบ้างล่ะซีลก็ตรงคมชัดนะครับไม่มีสนิมเนาะอ่ะมาดูจุดอาร์คฝั่งนี้ฝั่งนี้น่าจะดูง่ายกว่าไหมวะ นี่ไล่ดูจุดอาร์คถ้าดูอย่างเงี้ยจะเห็นนะครับสีขาวถ้าดูตรงๆนี่แม่งสะท้อนหน้าดูเลยนะครับเนี่ยจุดอาร์คอยู่ครบโอเคอ่ะมาดูซีลบานประตูเนี่ยเดิมๆนะครับไม่มีการทำสีนะครับอ่ะโอเค แผ่น plate จะบอกตัวเลขตัวรถนะครับ chassis number ก็คือเลขตัวรถนะครับหรือเลขตัวถังนะครับนี่รหัสเครื่องยนต์ K12 นะครับเครื่อง 1250 cc นะครับโอเคอย่างเงี้ยถูกต้องนะครับอ่ะแล้วก็มาดูบานสุดท้ายละ นี่จุดอาร์คสีขาวเนี่ยต้องขออภัยนะครับบางทีกล้องมันละเอียดได้ไม่พอนะครับบางทีมันเจอสะท้อนแสงเข้าไปบางทีดูยากยากจังเลยคุณต้องพยายามดูหน่อยครับผมก็พยายามโฟกัสให้เนาะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ดูยากนะ เห็นนะถือว่าเห็นนะ พยายามแล้วแหละนะครับพยายามจะนั่นน่ะพอไม่สะท้อนแสงแล้วเราจะเห็นจุดอาร์คเห็นไหมครับเนี่ยไปดูแล้วก็ต้องดูแบบนี้ครับจุดอาร์คต้องอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะเดิมโครงสร้างหลักเนี่ยเดิมทั้งคันเลยการันตีนะครับไม่เดิมให้มาถีบหน้า
รถคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ รถปี 2018 จดทะเบียน 2018 ตรงปี ตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด 100,000 กับ 7,000 กิโลเมตร ก็รถ 4 ปีนะ ตกวิ่งปีละประมาณ 25,000 กิโลโดยประมาณ ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ วิ่งปกติของมนุษย์ทั่วไปอะแหละ แล้วก็รถคันนี้โครงสร้างหลักเนี่ยก็คือเดิมทั้งนั้นเลย มีเก็บสีริ้วรอยมาบ้างนิดๆหน่อยๆประมาณชิ้น 2 ชิ้นนะครับ สิ่งที่ทำให้แล้วก็จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกกรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นพ่นกันสนิมสูตร water base ให้เรียบร้อยแล้วภายในสปาซักบ่อฟอกพรมฆ่าเชื้ออบโอโซนให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ภายนอกก็ขัดสีปรับสภาพผิวเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะครับเวลามาซื้อเนี่ยค่าโอนทะเบียนต่างๆนานาผมออกให้นะครับแล้วก็ค่าดำเนินการไม่ว่าจะทำสัญญาเอารถไปให้ดูที่บ้านหรือว่ารถไปส่งถึงบ้านทั่วไทยเงี้ยทางผมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดไม่มีเก็บค่าดำเนินการค่านักเลงอะไรไม่มี แล้วก็ หลังการขายรับประกันให้1ปีนะครับ1ปีแรกหรือ 20,000 กิโลแรกไม่ต้องเสียค่าถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะผมถ่ายให้ไปรอบหนึ่งแล้วคุณใช้ไป 10,000 กิโลคุณต้องถ่ายอีกทีใช่ไหมแต่ไม่ต้องจ่ายเองนะเดี๋ยวผมรับผิดชอบค่าถ่ายน้ำมันเครื่องรอบที่2ให้เท่ากับ1ปี 20,000 กิโลแรกไม่ต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องซึ่งน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกอะไรของเหลวต่างๆผมเช็คให้หมดแล้วก็ไม่ต้องไปถ่ายนะปีแรกเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องไปวุ่นวายกับมันเพราะยางก็เปลี่ยนให้แล้วด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยถ้าใครคิดว่าคันนี้นะครับมันน่าใช้มันคุ้มค่านะครับคันนี้ผมขายอยู่แค่ 339,000 บาทเท่านั้นเอง ก็ผ่อนเดือนละประมาณ 5,700 บาทเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจ่ายค่าประกันภัยเพราะว่าปีแรกเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะบังคับให้คุณทำประกันภัยกับเขาอยู่แล้วสามารถเอาไปบวกในยอดการผ่อนได้ไฟแนนซ์เขาจะเอาประกันเนี่ยไปบวก ในยอดของตัวรถให้คุณไปผ่อนได้เช่นกันค่างวดก็จะแพงขึ้นประมาณงวดละประมาณสัก300บาทโดยประมาณนะครับโดยประมาณจากคุณผ่อน 5,700 บาทก็จะผ่อนเป็น 6,000 บาทแบบเนี้ยแต่ถ้าคุณจ่ายค่าประกันภัยได้นะครับก็ประมาณสักหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆถ้าคุณจ่ายค่าประกันภัยได้ ก็จบนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์นะครับแต่ว่าค่าประกันภัยก็ขึ้นอยู่กับคุณแหละว่าคุณจะเอาไปบวก ในยอดไปเลยผ่อนแพงขึ้นประมาณงวดละสัก300บาทหรือคุณจะจ่ายเป็นเงินสดก็ได้เพราะยังไงไฟแนนซ์เขาบังคับคุณทำกับเขาในปีแรกอยู่แล้วไม่ใช่ผมบังคับนะไฟแนนซ์เขาบังคับนะครับเพราะถ้าคุณซื้อสดคุณจะทำประกันภัยก็ได้ไม่ทำก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณแต่ส่วนเรื่องของพรบกับภาษีนะครับ ผมต่อพรบภาษีให้เป็นกันยายนปี66ก็คือปีหน้าเรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าพรบภาษีเนี่ย เต็มปีเลยไม่ต้องจ่ายปีแรกไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องจ่ายเลยจริงๆนะครับถ้าสนใจรีบทักทายมาคุยนะผมว่ามันเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะครับแล้วก็ ผ่อนไม่แพงด้วยก็ได้ปีใหม่ด้วยสภาพสดๆด้วยแล้วก็ปรับสภาพให้พร้อมใช้แบบนี้แล้วด้วยถ้าเกิดว่าคุณไว้ใจนะครับไว้ใจเชื่อใจดูรีวิวอย่างละเอียดแล้วอะเนาะก็ลองทักมาคุยกันละกันนะครับยินดีบริการนะครับแค่เปิดใจเท่านั้นเอง เดี๋ยวบริการให้นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่มีรถอะไรน่าสนใจก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ